ความดันสูงมีอะไร ข้อที่ 1 คือใจสั่น เริ่มอันตรายต้องไปวัดความดันทุกเช้า อย่าให้เกิน 130 85 ถ้าเอาเป็นโรคเลยมากกว่า 140 90 วัดติดต่อกันอย่างน้อย 2 ครั้ง ห่างกันอย่างน้อย 1 เดือน โดยที่เราไม่ได้ไปวิ่งเล่นไปเครียดหรือว่าไปออกกำลังกายก่อน 2 คลื่นไส้อาเจียน 3 เวียนหัว 4 ปวดศีรษะ ปวดที่ท้ายทอย แล้วก็จะปวดขึ้นมาที่ตรงหลังหัว อาการอันตรายต่อไปตาผ้ามัว มือ เท้า ชา 8 หอบเหนื่อยง่าย อันที่ 9 เลือดกำเดาไหล ข้อที่ 10 เจ็บแน่นหน้าอก อันนี้อาจจะมีคอเลสเตอรอลหรือไขมันในเลือดที่อุดตัน มันตันไม่สนิทหรอก ถ้ามันตันสนิทคือหัวใจวายเสียชีวิตทันทีได้เลย ข้อสุดท้ายอันนี้อันตรายมากคือไม่มีอาการอะไรเลย จริงๆ แล้วความดันกับโรคอ้วนเนี่ยมันมีสาเหตุเดียวกัน นั่นก็คือภาวะดื้อต่ออินซูลิน ผมต้องบอกงี้ก่อนนะว่าโซเดียมมันเป็นเพียงหนึ่งส่วนเท่านั้น น้ำตาลด้วยแหละที่ทำให้เราเนี่ยต้องกลัวโซเดียม ต้องกลัวเกลือ จริง ๆ แล้วโซเดียมเนี่ยสำคัญต่อร่างกายมาก แต่ว่าใครเป็นโรคความดันสูง แล้วก็อ้วน แล้วก็เป็นเบาหวานเนี่ยต้องลดอาหารที่มีโซเดียมสูง เรามาเข้าอาหารอันที่ 1 คือ อาหารสำเร็จรูป 1 วันใครที่เป็นความดันสูงโซเดียมห้ามเกิน 2,000 มิลลิกรัมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 1 ซองเนี่ย700 ถึง 1,400 มิลลิกรัม เห็นไหมมีปลาเส้น ปลาหมึกเส้น ขนมกรุบกรอบที่โซเดียมสูงมาก จริง ๆ แล้วผมมองว่าทุกซองเนี่ยมันสูง